มาครับวันนี้ครับอยู่กับตองแจ็คครับในเกม Wild Bounty Showdown ครับคาวบอยกลับมาอีกแล้วครับ อย่าลืมนะ วันนี้เรามีนัดครับมีกิจกรรมนะครับ สุ่มแจกนะครับเครดิตฟรีนะครับ สัก 5 รางวัลแล้วกัน รอฟังท้ายคลิปครับ วันนี้นะฮะก็ทุนเยอะหน่อยครับ1,000ครับ แต่ก่อนจะไปไหนไกลนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์กันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เว็บที่ผมเล่นมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ฝาก 300 และเพิ่มอีก100 ไม่ติด turn เลยฮะ แล้วตอนนี้ผมมีกลุ่มเป็นของตัวเองด้วยนะฮะ เป็นกลุ่มบอกเวลา bonus time ภายในกลุ่มครับ มีแนะนำแนวทางการเล่นนะฮะ แจกเครดิตฟรี แจกเงินสดทุกๆวันนะครับ จัดกิจกรรมทุกๆวันนะฮะ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ คอมเมนต์ของผมเท่านั้นนะ อันอื่นไม่เกี่ยวนะ เป็นกลุ่มฟรีคลิกได้เลย มา วันนี้ทุนเราเยอะครับ ช่วงนี้น้องเขาทำตัวน่ารักนะฮะ ก็เลยมาจัดกันสักหน่อยละกันทุนเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เพราะว่าเวลาผมอัดหลายๆ take เนี่ย งบมันบานปลายครับ <laughs> พูดง่ายๆคือเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ย ที่นั่งอยู่เนี่ยที่พากอยู่ตอนนี้นะฮะล่อไป9 take แล้วฮะ จะ10แล้วฮะ2หลักแล้วนะ ต้องบอกเลยว่า9 take ล่อไป 9,000 บาทแล้วฮะ โอ้โหบอกเลยว่า เข้าเนื้อ แต่ตรงนี้ครับ เริ่มมาสวย มา เป้าหมายนะฮะ วันนี้เท่าไหร่ผมขอสัก10,000นะฮะเพราะว่าทุนเราเนี่ย1,000ต้องบอกเลยว่าจะเห็นหลักหมื่นเนี่ย เป็นไปได้ครับสำหรับคาวบอยแต่อาจจะ ใช้เวลาหน่อยนะ สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้อยากเสี่ยงมากก็กดมือก็ได้นะฮะอุ้ยมาว่ะ รอบนี้เขามาจริง มาจริง มาจริง108ไปไม่มาครับ 2,000 เกือบ 3,000 แล้วฮะตอนนี้แต่ถ้าเป้าหมายผมนะวันนี้คือแค่ 5,000 นะผมจบตั้งแต่2เทคแรกเลย จริง <laughs> แต่ว่า 5,000 เนี่ยมันน้อยเกินครับสำหรับคนที่พกทุนมา1,000นะจะทำคอนเทนต์นะมันเล็กเกิน เพราะงั้น จัด 10,000 ให้ได้ครับวันนี้ พอที่จะมีงบอยู่ตอนนี้เราขึ้นมาประมาณ 3,000 นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเปิดมาดีนะวันนี้ เปิดมาตรงที่ 3,000 ตรงนี้ครับ ว่าเราก็ต้องซื้อ free spin เหมือนเดิมนะแต่ว่าซื้อสักครึ่งหนึ่งแล้วกันไม่เสี่ยงมากนะขอทำเลขสวยๆก่อนแล้วกัน ไปกันที่ bet ยี่เลยฮะ 1,500 บาทซื้อสักครึ่งหนึ่ง ก็บอกเลยว่า free spin ถือว่าอยู่ใน top tier นะเกมนี้เล่นได้สบาย แต่ทุนต้องเยอะหน่อยครับมา เปิดมาเปิดมาน้อง เปิดมาแล้วก็ปิดตามเดี๋ยวพี่จัดให้ โอ้โหวันนี้ เปิดสวยๆงั้นเลยครับ กำไรมาแล้วฮะรอบแรกกำไรรอบไป500ครับได้มา 2,000 นะฮะตอนนี้ก็ ยาวๆนะเลย9หมุนนะนอนรอได้เลยนะ โอ้ยนอนรอแล้วกันขอเอนหลังแป๊บนึง สบาย บอกเลยว่าถ้า ตรงนี้ มา 5,000 เนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะนะ เกือบแล้ว เรียบร้อย 6,000 ครับ เอาละให้มันจบที่เทคนี้ ไม่ต้องไกล ไม่ต้องไป20เทค จบตรงนี้ 10,000 นะไม่ได้ขอเยอะเลยนะ 10,000 เนี่ย พอพูดอย่างนี้แล้วรู้สึก ขนลุกเลย เสียวสันหลังว่าเหมือนมันจะตอบรับผมยังไงไม่รู้ รอบหน้านี้ถ้าซื้อนี่ มีแววจะเจ๊งสูง แต่จะลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้ แต่เซนนี่บอกเลยว่า รอบหน้านี่อันตรายครับ ได้มาไม่เยอะมากนะ 4,800 ไม่เยอะก็เหี้ยแล้ว <laughs> ก็พอได้อยู่พอได้อยู่นะซื้อ 1,500 ได้มา 4,000 5,000 นะ โอเคขอทำเลขสวยๆก่อนแล้วกันนะครับเป็ด6มามีเลข9ตามหลังแล้วก็อุ่นใจ เฮ้ย แตกนอกปะเนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยติดเบ็ดแล้ว ได้มา100ครับถือว่าสวย ไม่ต้องทำละเสียเวลา ซื้อสัก 3,000 นี่แหละครึ่งหนึ่งมา ตรงนี้ มาเลยจบไป3รอบติดเอาแบบสั้นๆ5นาทีจบ ไม่ต้องแบบต่อหลายเทคแล้วตรงนี้ถ้ามาก็จบเลยนะ ซื้อ 3,000 เนี่ยอยากได้สัก 6,000 7,000 ไม่ได้ขอเยอะนะ2เท่าเองอ่ะ เริ่มไม่ดีแล้วครับเหลือ5หมุนครับ มาแค่200เองอ่ะ แม่งโอ้ยเรียบร้อย โอ้ยตายแล้วครับ แม่น400อ่ะ เราต้องซื้อแล้วฮะ เนี่ย ใส่หมดเลยแล้วเหลือ 3,700 ครับไม่ต้องแบ่งซื้อแล้วฮะ มาตรงนี้จบเลย ถ้าเจ๊งก็อัดคลิปใหม่แค่นั้นเอง แต่ผมว่า มาจริงครับโอ้โห 2,000 เฮ้ย เข้าเขา106เองเหรอ ก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่สุดครับ แต่ว่ามาตรงนี้ฮะ 3,460 ก็ยังไม่เท่าทุนนะ ขายนิดนึงแต่ว่าไม่เจ๊งนะ ตรงนี้ไม่น่าเจ๊ง ไม่น่าเจ๊ง ไม่น่าเจ๊งบอกแล้ว อยู่ที่กำไรเลยครับกำไรเท่าไหร่ โอเคมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมกันดีกว่าครับกิจกรรมนะครับ ใครนะฮะที่อยากได้เครดิตนะ เพียงแค่คอมเมนต์ครับข้างใต้นะ พร้อมกับชื่อในกลุ่มนะครับ กลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มฟรีที่เข้านะฮะ พิมพ์มาว่า PG ชอบเกมอะไรมากที่สุด เพราะเหตุผลอะไรพร้อมชื่อในไลน์นะฮะ ชื่อในกลุ่มนะ ชื่อในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มนะฮะ แบบว่าใส่ชื่อมาเลยชื่อ สมมุติชื่อนาย A นาย A ชอบเกมนี้นี้ได้ 5,000 ครับ ไม่เจ๊งนะ10,000ยังครับมัวแต่ซุยได้ 5,000 โอ้ยจบสักที จบแล้ว พูดถึงไหนละ บอกว่านาย A ชื่อนาย A นะฮะ แล้วก็ชอบเกมคาวบอยเพราะเล่นง่ายแต่คล่องจ่ายสบายอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็แค่คอมเมนต์แค่นั้นนะครับ พรุ่งนี้ อันไหนผมถูกใจนะ เดี๋ยวผมเข้าไปคอมเมนต์ข้างใต้นะฮะ แล้วก็ใครที่ได้รับรางวัลนะ ก็เข้ามาหาผมในกลุ่มนะครับ แท็กผมมาเลยในกลุ่มนะ โอเค แจกสัก โอ้โห มาแบบนี้10,000กว่าบาทก็ 13,000นะวันนี้ ได้อยู่นะ โอเค จบแล้ว เทคนี้ พูดครบแล้วนะ ไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แม่ได้มา 13,000แบบงงๆครับกำลังพูดกิจกรรมกันอยู่เลยฮะ มาเฉยครับ 13,000 กว่าๆครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ร่วมกิจกรรมนะครับ ก็จะมีรางวัลเป็น เครดิตฟรีนะครับ 200 บาท 5 รางวัลนะครับหรืออาจจะเพิ่มตามความชอบ นะ อาจจะ 300 ก็ได้แล้วแต่นะพรุ่งนี้นะ แต่ว่าต้องคอมเมนต์นะ ในคลิปนี้เท่านั้นนะฮะ โอเค วันนี้ไว้เจอกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ รักทุกคนครับ จุ๊บๆ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ ไป